สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการแนะน้องเทรดกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องของ RSI MACD วันนี้เราก็จะมาเรียนที่เกี่ยวกับไม่ได้ใช้เครื่องมือเลย
MACD
ที่เขาเรียกว่าแบบเทรดแบบชาร์ตเปล่าเทรดยังไง
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ได้
อันนี้นะครับก็คือเครื่องมือนักลงทุนท่านไหนที่เปิดบัญชีอยู่แล้ว มีบัญชีหลักทรัพย์ มีบัญชีซื้อขายหุ้น ก็จะมีเครื่องมือนี้กันอยู่แล้ว ที่เรียกว่า eFin เขาย่อมาจาก eFinance นะครับ เป็นแพลตฟอร์มเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยมาดูชาร์ตได้ มาดูข้อมูลได้ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบเฮ้ยจะซื้อตัวไหนดี หรือตัวไหนกำลังวิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยหุ้นกำลังจะวิ่งอยู่เนี่ยเห็นไหมก็จะมีการซื้อขายเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมาสอนพวกนี้ด้วยอ่ะแต่วันนี้เรามาเทรดชาร์ตเปล่า ทั้งหมดเนี้ยเราเป็นเพื่อการศึกษานะครับ อันนี้หน้าต่างอันเนี้ยเป็น default ที่เขาเซตไว้ให้ ถ้าเกิดอยากทำเองอ่ะนักลงทุนลองเห็นตรงนี้น้องจูนเห็นไหม ตรงเนี้ยอยู่บนแผ่นดิสนะครับ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเป็น new template อ่ะสมมุติกดปุ๊บอ่ะมันก็จะเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้
อืมค่ะ
ซึ่งเราสามารถจัดได้นะครับ วันนี้เราจะมากดกราฟตรงนี้นี่กราฟอยู่ตรงนี้นะครับ กดไป
กราฟิกข้างบนค่ะ
มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
ดับเบิลคลิกตรงที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้
ค่ะ
อ่ะก็จะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมา ซึ่งวันนี้เราจะมาแบบชาร์ตเปล่า เราก็จะปิดเครื่องมือไป อันนี้คือเป็น volume เขาจะแถมมาให้อยู่แล้ว
อื ม
แล้วก็ปิดไป กดปิด
ปิดไปเลยกดปิดได้โอเค
ครับ ถ้าชาร์ตเป็นแบบนี้นะครับ มันยังมีแท่งเทียนไม่เยอะ เราสามารถคลิกขวานะ คลิกขวาที่เมาส์นะครับแล้วก็ปาดซ้ายแบบนี้
ค่ะ
มันก็ซูมขึ้นมาอีก
อืมมันก็คือจะซูมเฉพาะที่เราปัดโอเค
ใช่ถ้าเกิดยังไม่พอ เรามาเพิ่มตรงนี้ได้ อย่างเช่น เอาไปสักปี 2500 นี่ตรงนี้
อืม
ใส่ลงไปเป็นปี 2500 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กด go มันก็จะค่อยๆวิ่งเนี่ย มันจะค่อยๆวิ่งอยู่นะ ตรงนี้มันก็จะขยับตึ๊ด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 อันนี้คือตั้งแต่ตลาดเปิดนะครับ
อืม อืม โอเค
ตลาดบ้านเราเปิดตั้งแต่ปี 2519 เปิดมาช่วงนี้นะครับ2518
อืม
กว่าๆนะครับ ประมาณนั้น แต่ทีนี้ถ้าไม่อยากนานไปกว่านี้
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยปาดขวา แล้วก็ซูมได้อีก
อืม
เราอยากจะดูตรงไหน เราก็ขยายเพิ่มได้ ปาดซ้ายปาดขวาได้เหมือนเค้กเลยเนาะ
โอเค
<laughs> ปาดซ้ายปาดขวานะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น time frame day เดี๋ยวพี่ขยายให้ดูนิดนึงนะนักลงทุนจะได้เห็นด้วย น้องจูนจะได้เห็นเพิ่มขึ้น อันนี้เป็น time frame day
ได้ค่ะโอเค
นะ วิธีขยายคือกดตรง F ตรงนี้ขยายขึ้นแล้วก็ลดลงนะครับ
กดโอเค
เปลี่ยน time frame กดตรงนี้กดรูปนาฬิกาที่ข้างๆแม่เหล็ก
กดรูปนาฬิกาค่ะ
จะเอาเป็น time frame week ก็ได้
อุ๊ยอืม
time frame month ก็ได้ time frame quarter ก็ได้
วอเตอร์
year ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วแท่งเทียน 1 แท่งถ้าเกิดเป็น year แท่งเทียน 1 แท่งก็คือบอกว่า 1 ปี quarter คือ 1 แท่งเทียนก็คือ 3 เดือน ต่อมาเทรดแบบชาร์ตเปล่าหรือตีชาร์ตเรามาดู
ค่ะ อืม
time frame week ก่อนก็ได้นะครับเป็นกราฟของเซตเราอาจจะใช้ปี
ค่ะ
2500 แล้วกันเป็นง่ายๆนะไป
2,500ค่ะ
ทีนี้การตีกราฟมันก็จะตีเส้นอย่างนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีลูกศรแล้วก็จะเป็น cross hash cross hash คือจะเป็นแบบนี้นี่ก็คือให้เราเห็นทั้งแกนตั้งแกนนอนนะครับถ้าเป็นลูกศรเนี่ยมันก็จะแบบแค่แบบเราก็จะเห็นแค่แกนตั้งอย่างเดียว
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับเราชอบแบบไหน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการตี trend line จริงๆ trend line เนี่ยก็คือเครื่องมือตรงนี้นะครับ trend line ตรงนี้เลย
อืม
สมมติเราใช้ความรู้ตอนม.ต้น เราเรียนได้เรียนความชันไหม slope ของกราฟนี่ความชันเป็นบวกก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ปรับให้นิดนึงจะได้แบบชัดๆ
ค่ะ ค่ะ
เอาไซส์แบบหนาๆหนาๆเอาเป็นสีขาวหน่อยจะได้แบบเห็นชัดๆนะ นี่ อันนี้คือความชันบวก
โอเค
นะครับ หรือความชันเป็นลบแบบนี้
ความชันเราก็จะลง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ save ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราสามารถกด save ได้คลิกขวานะครับ save ไว้ได้มาที่ property ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำแนวตรงเนี้ย เรา save ทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยนะ save as default ตรงนี้สิโอเค apply เดี๋ยวลองเดี๋ยวดูใหม่นะว่ามันเป็นไปหรือเปล่า มาแล้ว ทีนี้อันนี้ก็คือ slope เป็นลบแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ slope เป็นศูนย์ก็คือตัวนี้แนวนอน
ตรง
นะ ถ้าเกิด slope หาค่าไม่ได้ก็คือเป็นเส้นแนวตั้ง นะครับ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วในการลงทุนเนี่ยมีแค่ 3 เส้นนะแนวตั้งเนี่ยไม่มี
อืม
มีแค่ slope ขึ้น slope ลงแล้วก็นอน แต่จริง ๆแล้วมันอาจจะเหลือแค่เส้นเดียวแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
อันนี้ก็คือ slope เป็นบวก ถ้าบวกน้อยๆก็เป็นไง
ค่ะ
เป็นศูนย์ได้ถูกไหม
เป็นศูนย์
ถ้าเกิดบวกน้อยๆก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะบวกน้อยๆนะครับ หรือบวกมากๆก็จะลากขึ้นมาอย่างนี้ได้ มากอีกก็มากได้ถูกไหม
อืม
หรือติดลบก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
วิธีการลาก trend line ที่ดี เราควรหาจุดสัมผัสเยอะๆ จุดนั้นมีนัยยะ หรือไม่มีนัยยะ เราต้องดูว่าสมมตินะ น้องจูนบอกว่าพี่เดีย งั้นจูนลากแบบนี้ได้ไหมสองจุดนี้ เป็นแนวรับพี่เดียเนี่ย ตรงนี้ของจูน นะครับ
ค่ะ
double click ซ้ายนะ เห็นไหมครับ จุดนี้มันลงมาไม่ถึง
ค่ะ
แล้วถามว่าตรงนี้ก็ไม่ถึง มันเพราะว่ามันถึงกันแค่
อืม
2 จุดนี้
ค่ะ
สมมติเราจะดูตรงนี้ก่อนนะ พี่ขยายขึ้นมาให้ แต่ถ้าเกิดพี่บอกน้องจูนพี่ขอลากใหม่จากจุดนี้เหมือนเดิม เราลองแบบกะประมาณสายตาดูซิเฮ้ยหรือว่าดูด้วยตาเนี่ยว่าเอาจุดไหนดี เอาแบบนี้แล้วกันนะมันยังพอสัมผัสเยอะขึ้นเห็นไหมนี่คือสัมผัสที่1
ค่ะ สอง
2 3 4ตรงนี้มันก็จะขยายขึ้นแล้วถ้าเกิดน้องจูนดูเห็นไหมมันก็จะสัมผัสกันเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็แบบมีประโยชน์เพิ่มขึ้น แล้วทีนี้สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะลองดูนะ ดูซิว่าถ้าเกิดเรา extend ไปแล้วเหมือนแทงสนุกอ่ะมันจะมาถึงจุดนี้ไหม
ค่ะ อ๋อถึง
เพราะฉะนั้นมันก็บ่งบอกว่าตรงเนี้ยคือเป็นแนวรับอีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเส้นเนี้ยมันจะกลายเป็นเส้นแนวรับของ
อืม
ดัชนีเซ็ตตัวนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นหุ้นของตัวนั้นๆไปได้เลย
อืม
แต่จะเห็นไหมครับว่าบางทีมันอาจจะแบบนานๆปรับทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราเลยต้องมีการปรับ speed ของเส้นเขาเรียกว่า speed line speed ของ line อย่างเช่นยังไงหูถ้าเกิดเราจะมารับหุ้นหูมันขึ้นไปแล้ว กว่าจะรับได้ต้องลงมาตรงนี้หูนาน
ค่ะ
บางครั้งเราบอกโอเคจุดเนี้ยคือแนวรับที่แข็งแกร่ง แต่บางครั้งที่ตลาดขึ้นมาเยอะๆ เราก็ต้องมาลากใหม่แบบนี้ หาจุดใหม่นะครับ แบบนี้เฮ้ยอันนี้ได้ไหมถ้าเกิดมันตกเทรนด์เราต้องเปลี่ยนสมมตินะพี่มาซูมตรงนี้ให้ดู ตรงนี้เราบอกใหม่ตรงนี้เราลากตรงนี้ นี่ปึ๊บ มาถึง จุดนี้ แล้วเราก็ extend มันออกไป ปึ๊บปรากฏว่าตรงนี้มันตกเทรนแล้วเราก็ต้องออกแล้ว
อ๋อ
ประมาณนี้หรือบางทีเราบอกเฮ้ยเราขยับใหม่เราขยับเส้นเราขยับเส้นได้เรามีเส้นปึ๊บแบบนี้ อย่างนี้
โอเค
แล้วมันก็แล้วเราก็ลองขยายไปอ๋อโอเคตรงไหนเป็นน้องจูนจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับแนวรับ แล้วก็หลุดลงมา
ค่ะ
ตรงนี้มาคุยกันตรงนี้ที่มันขึ้นมาแล้วชน มีประโยชน์ยังไงตรงที่ลงมาตรงเนี้ยถ้ามันรับอยู่เราก็จะเรียกว่าแนวรับ
แนวรับค่ะ
ขึ้นมาแล้วชนเราจะเรียกว่าแนวต้าน
แนวต้านอืม
เพราะฉะนั้นเส้นที่ดีเส้น trend line ที่ดี ควรทำหน้าที่เป็นทั้งสองอย่าง
อ๋อ
เป็นทั้งแนวรับและแนวต้าน ให้มีจุดสัมผัสเยอะๆแล้วทำหน้าที่ทั้งสองอย่างก็จะดีขึ้นหรือบางครั้งเราอาจจะใช้แนวนอนตีก็ได้ อย่างนี้ โอเคไหมเราก็ปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ แบบนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นแนวนอนตรงๆไปให้เราเรียบร้อยอันนี้แหละคือเรียกว่าแบบ trend line
Trend Line
จริงๆแล้วการตี trend line เนี่ยอาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงว่าเฮ้ยว่าเราควรจะเอาจุดไหนดีอย่างตรงนี้ดูนะครับตรงนี้คือแนวต้านถูกไหมเราอาจจะแบบมามองใหม่เฮ้ยตรงนี้เป็นแนวต้านและแนวรับเราจะมาดูว่าเฮ้ยตรงนี้มันรับอยู่มาตรงนี้
ค่ะ
เราสามารถเล็งไปได้แล้วเราก็ดูว่าอย่างเงี้ย เราปรับได้ว่าเราเอาจุดไหนเป็นแนวรับแนวต้านสมมติเราบอกเฮ้ยตรงนี้เป็นแนวรับนะ มีตรงนี้เป็นแนวต้าน แล้วเส้นนี้ก็คือทำหน้าที่ทั้งสองอย่างทั้งรับด้วยทั้งต้านด้วยแบบนี้เราสามารถปรับได้หมดนะครับแล้วเราก็ปรับใหม่แบบนี้ แล้วก็ extend ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ
อืมค่ะ
สมมุติว่าเรามาลองตีแนวลงมั่งจากหัวนี้มาหัวนี้ นะ นี่พี่ซูมก่อนนะมันจะมีแม่เหล็กด้วยนะเอาไว้ดูดแม่เหล็กเอาไว้ดูดว่าให้ติดกับแท่งนี่
อืม
อย่างจุดนี้กับจุดนี้ เราก็รู้แล้วให้ตรงนี้เป็นแนวต้าน แล้วก็ลอง extend มันออกไป ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเฉลยคือนี่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ตลาดมันเบรกตรงนี้ได้เนี่ยเห็นไหมรอบแรกเราลาก2จุดนี้ รอบ 3มันขึ้นมาชนยังไม่ขึ้น
ค่ะ
แล้วมันก็ลงต่อพอรอบปัจจุบันรอบนี้เป็นไงมันเบรกขึ้นมาได้แล้วมันก็ทะลุต่อไป
ค่ะ ค่ะ รู้ต่อไป
ใช่เพราะฉะนั้น trend line เนี่ยเอาไว้ใช้เป็นแนวรับกับแนว ต้าน
ตามอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบแบบไหนสมมติเรามาเป็นเพื่อการศึกษาสักตัวหนึ่งพูดแบบAOT แล้วกัน AOT เนี่ยการที่เราจะใช้ trend line เนี่ยเราจะใช้ยังไง เราต้องมาดูก่อนว่าไหนเราอยากจะเข้าหรือเราอยากจะรับหุ้นจุดไหนนะครับแบบนี้ที่มัน
อืม
sideway ออกข้างตรงนี้เราเรียกว่า sideway ไม่ไปไหนนะเราจะเรียกว่า sideway นะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้พอมันมีการ break trend line ขึ้นมามันก็บอกเฮ้ยตรงนี้มันจะมีการทะลุแหละเห็นไหม
ค่ะ
AOT ก็เลยวิ่งแต่ตั้งแต่จุดนี้มาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วถามคือแล้วระหว่างนั้นอ่ะเราจะรับตรงไหนได้อีกตรงมันขึ้นอ่ะมันขึ้นเยอะเลย
อืม
ถ้าเกิดตอนที่เราจะหาจุดรับใหม่เราก็ต้องมาตี trend line ใหม่ว่าโอเคมันมีการเบรกตรงนี้ไหมเบรกแล้วเราก็เข้าได้นะ หรือตรงนี้โอเคเบรกปุ๊บเราก็เข้าได้จุดไหนที่จะทำให้เรามั่นใจว่าเราควรเข้าหรือเราควรตามไหมเป็นจุดที่มันมีการทดสอบหลายๆครั้งเหมือนในอดีตอย่างเงี้ยในอดีตนะมันขึ้นมาทดสอบไม่ผ่านย่อทดสอบไม่ผ่านย่อกว่าจะผ่านได้เป็นไงเปี้ยงเดียวเลย ถูกไหม
อืม
ซึ่งถามว่าตรงเนี้ยมันสะสมมานานแล้วอันนี้ตั้งแต่ประมาณ5556ตั้งแต่ปี47นะครับโหเป็น10ปีเลยเกือบ10ปีที่
ค่ะ
AOT ไม่ไปไหนสักทีแต่เวลาไปก็เป็นไงบินเลย
ไปเลยยาว
หรืออย่างเช่นมาดูช่วงนี้ เราขยับขึ้นมา ชน ย่อลงมาชนมาอีกไม่ผ่านย่อมาลึกเลยชนอีกยังไม่ผ่านย่อมาทีนี้พอชนแล้วเป็นไงผ่านพอผ่านปุ๊บเขาจะเรียกว่าเขื่อนแตกนั้นมันก็ทะลุมาได้ปึ้ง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 ผ่านมาต่อมาเช่นเดียวกันแนวรับเวลาเราดูแนวรับว่า
ๆค่ะ ขึ้นไป
AOT จะรับยังไงสมมติตรงจุดนี้ เฮ้ย AOT จะรับอยู่ไม่อยู่ เราก็มาดูว่าอ๋อตรงนี้เป็นแนวต้านด้วยเห็นไหมตรงนี้คือเป็นต้านแล้วมีการเบรกย่อลงมารอบแรกรับได้รอบ2 รอบ3รับได้หมดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปรอบนี้
ค่ะ ค่ะ
มาดูซิว่า AOT จะรับอยู่ไหมพอมันหลุดมาเป็นไงครับไม่อยู่
สุดเลยค่ะ
จาก61 62 บาทลงมาเหลือ45เลย
อืม
และทีนี้ล่ะ AOT จะเป็นยังไง นี่ช่วงนี้ AOT เป็นอย่างนี้ อันนี้เหมือนกับยังไม่ขึ้นมาย่อมาชนมาปุ๊บเป็นไงย่อชนแล้วก็ย่อชนแล้วก็ย่ออันนี้ชนอีกย่อเพราะฉะนั้นรอบใหม่ถ้า
เนาะ ค่ะ
AOT ผ่านจุดนี้ได้ ก็เป็นไงมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นเยอะอะไรประมาณนี้อันนี้คือเรื่องของ
ไปเลย เขื่อนแตก
Trend Line เดี๋ยวต่อไปครั้งหน้าเราจะมาสอนในเรื่องของการตีฟิโบนัชชีเราจะมาดูกันว่าเราควรจะตียังไง
ใช่
จากจุดนี้ไปจุดนี้เห็นไหมมันจะมี 0 23.6 32 50แล้วถ้าเราแบบจะหาเป้าเราควรจะต้องใช้เป้าไหนมันจะมี0
ค่ะ อื ม
23.6 32.8 50 61.8เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันโอเคงั้นก็ไว้ประมาณนี้ก่อนในครั้งนี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในความรู้ดีๆในตอนต่อๆไปโอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ